สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับทำอะไรอยู่
ค่ะเต้ก็เป็นผู้ก่อตั้งร้านเป็นลาวนะคะ อยู่บนถนนธนรัตน์อยู่ก่อนถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ
อ๋อครับ
700 เมตรแล้วก็ตอนนี้ทำโครงการ Food for Fighters หรือข้าวเพื่อหมอค่ะแต่เต้เริ่มที่โรงพยาบาลปากช่องนานาก่อน เพราะว่าเต้ก็เห็นปัญหาคล้ายๆกับพี่สุนทรนะคะ แต่ด้วยความจริงๆแล้วเดิมเต้มักจะอยู่กรุงเทพแล้วเต้เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำธุรกิจร้านอาหารนะบ่นกันอุบเลยว่า
อืม
ต้องตายแน่ๆ เราก็ไปคิดอยู่ว่า demand ฝั่งแพทย์บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยชัดเจนมาก แต่ความกรุงเทพมันจะยากกว่าที่โคราชหน่อยตรงที่ว่าโรงพยาบาลใหญ่ในโคราชมัน ก็คือมหาราชใช่ไหมคะ แต่ในกรุงเทพความเดือดร้อนมันกระจายตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดของเราอ่ะคือการวิธีคิดในการจัดการเอาร้านอาหารเล็กๆมารวมกัน หรือขนาดกลาง
อืม
ที่สนใจจะเข้าสู่โครงการ แล้วทาง Food for Fighters เนี่ยทำหน้าที่ระดมทุน พอทำหน้าที่ระดมทุนแล้วก็ทำหน้าที่จัดการ place order เพราะได้ถามไปก่อนว่ารับได้ไหมที่ 50 บาทต่อกล่อง ไม่ต่ำกว่า 50 กล่องต่อครั้ง เพราะได้ต้องการสปินให้ได้ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อให้เขาสามารถเลี้ยงลูกน้องเขาได้ เกิดจากแนวคิดที่เราทำธุรกิจอาหารถามว่า 50 บาทมาจากไหน 50 บาทมาจากที่เรารู้ว่าถ้าราคาอาหารในหน้าเมนูสำหรับร้านอาหารที่ 100 บาทเนี่ย
อืมครับ
อาหารของคุณต้องไม่เกิน 35% ไม่รวม operating cost อื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราโทรไอเดียลงไปว่าถ้าเราจะหาเงินมาซื้อข้าวกล่อง เพื่อให้ธุรกิจของคุณยังอยู่ได้เนี่ยในราคากล่องละ 50 คูณ 50 เนี่ย แล้ว place order 2-3 ครั้งแล้วหมุนวนกันในกลุ่มสมาชิก 30 ตอนแรกได้ตั้งใจแค่ 30อะค่ะแต่ตอนนี้พอเปิดโครงการไป 5 วัน มันโบลไปที่ 60 แล้วอะมันสปินได้จริง แล้วก็ผู้ประกอบการก็happy มาก แต่จะว่าไปจริงๆแล้วเต้ไม่ได้มีร้านอยู่ที่กรุงเทพอะค่ะแต่ว่าทำเพราะว่าเราคิดว่า มันจะช่วยแก้ปัญหาได้ ด้วยความที่แต่ก่อนเต้อยู่มูลนิธินะคะเลยเป็นคนมีเพื่อนเยอะ เพราะฉะนั้นเต้แค่ตั้ง scenario ง่ายๆอะค่ะว่าถ้าเต้หาเงินมาได้ แต่เต้ขอเครดิต 7 วัน เหมือนบริหารร้านเลยอะค่ะ ทุกคน say yes หมดอะเราก็เลยใช้วิธีการเปิดแพลตฟอร์มระดมทุนที่เป็น crowdfunding มาเต้คิดโปรเจกต์นี้ภายใน 24 ชั่วโมง แล้วเต้ก็ kick start เลย
ผลลัพธ์ของ Cloud funding เป็นไงบ้างครับที่เราเปิดไประดมทุนเนี่ยฮะ
นี้ 400,000 กว่าบาทแล้วค่ะ ในเวลาแต่ศุกร์ 4 โมงเย็นจนถึงเช้าวันนี้
400,000กว่าบาทเราเอาไว้ทำเป็นต้นทุนสำหรับบริหารแล้วก็ ทำเป็นต้นทุนสำหรับทำกับข้าวหรือไงฮะยังไง
ก็คือเราก็จ่ายเงินให้กับร้านอาหารตามปกติเนี่ยค่ะ ต้องเรียนให้ทราบว่าเต้โทรคุยกับผู้ประกอบการทุกรายด้วยตัวเองนะคะ
อืม
ว่าเต้จะสัมภาษณ์เลยว่าความตั้งใจของเขาคืออะไร เขาอยากรู้อะไรจากเต้ว่าเต้คิดอะไร
ครับ
ต้องเรียนว่า 10 ร้านแรกอ่ะเป็นร้านที่เต้รู้จักดีเพราะเต้เป็นลูกค้า แล้วทุกคนไม่ติดเงื่อนไขเรื่อง credit terms
อืม
แต่ว่าร้านที่ 11 ถึงร้านที่ 60 เนี่ย เป็นร้านที่รู้จักเราผ่านเพจของการประชาสัมพันธ์ การที่เราตั้งชื่อโครงการว่าข้าวเพื่อหมอเนี่ย มันหมายถึงเราต้องมีมาตรฐานในการจัดส่งในการ
ครับ
inspect ร้านอาหาร เพราะเราไม่อยากมีดราม่าว่า อาหารคุณสะอาดไหมทำใส่แมสหรือเปล่า ติดเชื้อไหมอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันเป็น อาหารเพื่อจุดๆๆอย่างอื่นน่ะ อาจจะไม่ต้องกังวลมากใช่ไหมคะเพราะเหมือนพี่สุนทรพูดเลย
ครับ อืม
ถ้าหมอป่วยพยาบาลป่วย ใครจะอยู่สู้โควิดแทนเราอ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้วิธีคิดของเราอ่ะ
อืม
คือการคิดในเรื่องการจัดการที่เป็นระบบ แล้วแบ่งเบาภาระในการจัดส่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะทำหน้าที่โลจิสติกและ operate ให้ค่ะแต่คิดคล้ายๆพี่สุนทรอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าอาจจะใช้เครือข่ายในกรุงเทพเรื่องการจัดส่งให้เป็นประโยชน์
ครับ
บวกกับการจัดเวลาที่มีความชัดเจน แล้วก็ร้านอาหารในเครือข่ายที่ตอนนี้อย่างที่บอก 30-40 และอาจจะขยาย
ครับ
รู้สึกตอนนี้ที่เข้ามาเป็น waiting list รวมแล้วเกือบ 60 แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ความน่าสนใจอยู่ที่ว่าได้ challenge ครัวแต่ละครัวเนี่ยให้เป็น cloud kitchen
อืม
ก็คือพอดีได้ปลามาตันหนึ่งค่ะเขาเห็นโปรโมทอยู่นะเขาก็บอกน้องเต้น้องเต้พี่ให้ แต่เราทำการไปรับขนส่งมาจากห้องเย็นนะคะแล้วเรา
เพราะฉะนั้นก็จะเป็น cost ที่เราในการขนส่ง
ใช่ใช่แต่เรา happy นะ เพราะเรารู้สึกว่ามันจะเป็นโมเดล business model ใหม่ คือคนไทยอาจจะยังไม่คุ้นเมื่อกี้เราพูดคำว่า cloud สองอันนะคะ
อธิบายเลยครับพี่เต้ครับ
อันที่หนึ่ง cloud อันที่หนึ่งคือ cloud funding
ครับ
อันที่สองที่เรากำลัง challenge ทีมอยู่คือ cloud kitchen
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิกฤตครั้งนี้มันทำให้คุณต้องเปลี่ยนตัวเอง จากที่คุณเคยทำอย่างเดิมอย่างเดิมอย่างเดิม
ครับ
ตอนนี้คุณได้ช้างม้าวัวควายมา คุณต้องเอามาแปรรูป โดยที่เราไม่ได้ไปลด 50 บาทจากคุณนะ เพราะเราไม่อยากเอาเปรียบ เราก็ส่งรูปปลาให้ดูกับหมู่สมาชิกร้านอาหารว่า
อืม
มีใครเอาไปทำอะไรได้บ้างช่วยคิดหน่อย ถ้าใครสนใจยกมือขึ้น ก็คือมอบให้เอาไปทำทำเสร็จแล้วเราก็ไปรับเพื่อไปส่ง
แล้ว ตอนแจกเราต้องเป็น cost ทางเราขนไปส่งเขาป่ะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อเพราะว่าเราเป็น center โลจิสติกให้เขา
ก็เป็น cost ของ เป็นถูกเป็น cost ของโปรเจกต์นี้อะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกพอ
อืม
even ว่า Kickstart Idea มันเกิดมาจากคำว่าข้าวเพื่อหมออะแต่พอดีเต้คิดภาษาอังกฤษขึ้นมาก่อนเนี่ยค่ะคือ
ครับ
food for fighters
ครับ ครับ
fighter ของเต้อะมันหมายถึงคนทุกคนที่เป็นนักสู้อะ
ครับ
อืม
แต่ว่า demand ฝั่งบุคลากรทางการแพทย์อะชัดเจน คือหลังจากเปิดมา 6 วัน วันนี้เป็นวันที่ 6 นะคะ เราจะทำข้าวกล่องพูดง่ายๆตอนนี้เราทำไป 5,000 แล้ว แล้ว ในวันอีกถึงวันที่ 7 เมษาเราน่าจะแตะหมื่นนิดๆ เพราะเราพยายามให้มัน
ครับ
balance กันทั้งสองฝั่งคือฝั่งรับกับฝั่งจ่าย เพราะอย่าลืมเต้ต้อง manage credit terms 7 วัน
อืม
แต่อย่างที่บอกอะค่ะก็มีบางร้านที่เราต้อง advance เงินจ่ายสดไปก่อน เพราะเป็นร้านเล็กๆ อย่าลืมว่าถ้าร้านไม่ต้องจ่าย
ครับ
30-35%ให้กับพวกจัดส่งทั้งหลายอะถ้ามีเงินหมุนเข้าไปอะเขาอยู่ได้นะ
ครับ
เขาไม่ต้องปลดลูกน้องนะคำถามคือ ทุกคนบอกว่าสู้สู้สู้แต่ ทุกคนดูไม่สามารถจะให้คำตอบได้เลยว่าวิกฤตครั้งนี้จะอีกยาวนานไหม แล้วโทษเรากล้าคิดกันไหมคะว่าชีวิตหลังโควิด-19 จะเป็นยังไง
อันเนี้ย
เราจะกินข้าวกล่องไปได้อีกนานแค่ไหน